สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พามาถอนหญ้ารดน้ำผักกันนะครับ
สวัสดีครับเช้านี้นะครับ มาถอนหญ้านะครับ จากแปลงผักนะครับ ถอนไปแล้วบางส่วนนะครับส่วนเยอะนั่นแหละ ก็มีต้น วัชพืชที่ครับวัชพืชที่มันเกิดขึ้นมานะพี่น้อง มันเกิดขึ้นมาแทรกขึ้นมานะครับทุกคน หากก็เลิกเลยครับฟังหม ถอนดินครับ นะครับผมถอน ถอนเสร็จแล้วนะครับ ไปค้างแล้วมันเป็นปุ๋ยพืชสดครับ เดี๋ยวมันแห้งๆเอาไปคุ้มพืช ถอนแปลงผักบุ้งของผมนะครับออกดอกไปแล้วครับ ออกดอกไปแล้วผักบุ้งวันนี้ ครับ สิ่งที่น่าตื่นเต้นอีกอย่างหนึ่งของผมก็คือเดี๋ยวไปดูกันครับ นะครับถั่วฝักยาวผมนะครับ รู้สึกว่าออกดอกแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวคงจะได้กินผลนะครับ ถั่วฝักยาว เริ่มออกดอกครับอ่า ลำต้นก็ขึ้นข้างผมแล้วนะครับ ข้างปลายไม้ไผ่ผมนะครับเนาะง่ายๆนะครับเนาะ ง่ายๆ ออกดอกแล้ว ก็มีพวกมดพวกอย่างนะครับเป็นธรรมชาติเนาะมากินน้ำหวาน ดอกแล้วนะครับถั่วฝักยาวสงสัยสิได้มีโอกาสได้กินแล้วครับพี่น้อง ครับดินปลูกครับเมื่อก่อนก็เติมลงไปครับผม วันก่อนก็เติมดินปลูกลงไปในต้นหอมผมนี่แหละครับ งามขึ้นนะครับถั่วฝักยาวก็ขึ้นละจากที่เป็นต้นเล็กๆนะครับขึ้นข้างแล้วครับ ข้างไม้ไผ่ผมง่ายๆนะครับ เอาเศษไม้ไผ่ที่เขาเจ้าตัดเอาลำต้นไปใส่งานนะครับเอามาเห็ดข้าง ได้ครับ ประหยัด <laughs> มะพร้าวนะครับเติมดินเข้าไปกัน งามดีครับ อีกสองสามปี สามปีน่าจะ มีโอกาสได้กินลูก มะฮุงก็เติมดินใหม่เข้าไป กำลังติดครับหลังจากที่เพิ่น แม่เพิ่นเอา พันธุ์มันมาปลูก เอาต้นหน่อยไปเฮือนป่า ครับกำลังติด ว่าเพิ่นสิบ่รอดนะครับน่าจะรอดแล้วนะ แต่ละต้นอะโวคาโด เดี๋ยวไปรดน้ำเพิ่นก่อนครับตอนนี้ เจ็ดโมงเช้านะครับของวันอาทิตย์ เดี๋ยวรดต้นอะโวคาโด รดต้นราชพฤกษ์ก่อนนะครับ ต้นคูนต้นราชพฤกษ์ สายยางบ่ถึงกันใส่วิธีการนี้นะครับผม ปกติเดือนเมษายนเพิ่นออกดอกครับถ้าต้นใหญ่ แต่ผมเพิ่งปลูกไปยังไม่ใหญ่ รดน้ำเพิ่นก่อน งามดีครับแต่ว่าใบถึงแมงมากินแล้ว น่าจะเป็นแมงกีสางแมงกับเต่า มากินแต่บ่เป็นหยังครับเป็นธรรมชาติไป ต้นอะโวคาโดครับ อะโวคาโดรดน้ำคู่มืออยู่ อ่ามะฮุงหรือมะมะละกอนะครับเนาะมะฮุงบ้านเฮานี่ น่าสิติดแล้วครับ ปกติหากว่าที่เดินดีครับดินใหม่เนี่ย เดี๋ยวต้องพรวนเพิ่นอีกครับพรวนดินอีก ประคบประงมจะเพิ่นติดแล้วครับตอนนี้ อะโวคาโด สิได้กินบ่บุนะครับ เราเอาเม็ดมาเอาหมากมากินก็เลยเอาเม็ดมาช่ำลองเบิ่งครับ ช่ำใส่ถุงดำแล้วก็ยกมาปลูกมันก็ติดอยู่ครับ ตัวนี้ยังบ่รอดอยู่ตัวนี้มะละกอ นี่ก็อะโวคาโดกันครับตัวนี้ เป็นเป็นไม้ยืนต้นนะครับอะโวคาโด น่าจะทนแรงพอสมควรครับสังเกตจากการปลูกของผมเนี่ยอยู่รอดครับอยู่รอด มะฮุงหรือมะมะละกอมาแต่เฮือนป่านะครับเนาะ นี่มะเฟืองครับ คือเสีย ดินมันแข็งครับดินแถวนี้มันบ่ดี แต่ดินเก่าๆมันลากไปเรื่อยได้แล้ว หลอดบ่บุเฟือง มันต้องขึ้นกับดินร่วนปนทรายนะครับ เวลาหมากรากไม้หักเขาจังไปดี ดินดินแข็งครับแถวบ้าน อ่ามะพร้าวนี่สิได้การอยู่มะพร้าว รดน้ำเพิ่นก็ ต้นหอมครับได้กินแล้วต้นหอมนี่ พานครับพาน ปลูกใส่กระถาง ก็จะแยกปลูกอีกนะครับ เติมดินลงไปเรื่อยๆ ถั่วฝักยาวได้ผลครับถั่วฝักยาว ขึ้นข้างแล้วขึ้นข้างแล้ว รู้สึกว่าสีแดด ก็น้ำไม่ได้หลายครับ แล้วก็แปลงผักบุ้งนะครับ ผักบุ้งก็ออกดอกครับพี่น้อง ใบแมงลักผักอีตูก็ออกดอกแล้ว ดอกแก่แล้วก็มีครับ เดี๋ยวมันแห้งก็เก็บเม็ดเก็บพันธุ์ต่อไป เก็บน้ำไว้ ผักบุ้งกินหลายรอบแล้วครับเอาไปวัดหลายเที่ยวแล้ว เมื่อคืนนี่แม่ก็พัดผักบุ้งไฟแดงให้กิน โอเคครับเมื่อก่อนเก็บไปกินกับ หมูกระทะเป็นผักหมูกระทะไปแล้ว เป็นกันใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆครับแซมกันขึ้นมาเรื่อยๆคนหนังไม่ได้หลายก่อน คือสีแดดแห้งครับช่วง น้ำให้ชุ่มนะครับพี่น้องเนาะ เพิ่นระเหยเร็วครับน้ำช่วงนี้ มันเป็นหน้าแล้ง มะละกอครับ แปลง ต้นใบแมงลักนี่สิเป็นเขียวอ่อนนะครับเนาะผักบุ้งสิเป็นเขียวเข้ม ก็สิเบ่งบ่งบอกชัดเจนครับ เกิดอยู่นำกันในแปลงเดียวกัน โหระพาไอ้กะเพราครับกะเพราขาว กำลังงามครับ กำลังขึ้นแล้ว มันทีพอครับผม เลยบ่ค่อยขึ้น ดินก็บ่ดีนำแน่ล่ะครับ พรวนดินเรื่อยๆดินมันแจะมันสมัด ผักชีที่บ่อยากกินครับพี่น้อง เอากดถั่วฝักยาวไปแล้วเป้าหมายที่ส่งที่ได้กินแล้ว
ขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามwangkham family ด้วยนะครับอย่าเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม